สวัสดีค่ะ เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ พิมมีโอกาสไปตรวจสภาพผิวหน้านะคะ เป็นเคาน์เตอร์ที่อยู่ในห้างเนี่ยแหละค่ะ เป็นของโอเลนะคะ มาตรวจให้ปรากฏว่าพอตรวจมาแล้วเนี่ยสภาพผิวของพิมผิวขาดน้ำนะคะ ก็คือคนที่บางคนจะเอ๊ะ ฉันผิวมันแปลว่าผิวมันแบบนั้นนี่ผิวไม่ขาดน้ำใช่ไหม ผิวมันกับผิวขาดน้ำไม่เหมือนกันนะคะ ผิวขาดน้ำคือใต้ชั้นผิวของเราเนี่ยขาดน้ำขาดความชุ่มชื่นนะคะ แต่ว่าความมันบนใบหน้าเนี่ยจะเป็นอีกส่วนหนึ่งบางคนบอกโอ๊ยถ้าเกิดผิวมันแล้วก็คือผิวเราก็น่าจะได้น้ำพอแล้วนั่นอาจจะยังไม่ใช่นะคะ เพราะนั้นในช่วงระหว่างสุดสัปดาห์เนี่ยพิมก็เลยไปหาครีมที่ตัวเองอยากจะใช้นะคะ เพื่อที่จะเพิ่มการเพิ่มน้ำให้กับผิวแล้วก็ช่วยในส่วนอื่นๆด้วยนะคะ ที่เรามีความกังวลใจสำหรับตัวที่พิมได้มานะคะ จะที่พิม เลือกซื้อมาก็คือเป็นของ Skin Doctor นะคะ รุ่นนี้ชื่อว่า Antarctiline Plump สาม นะคะ อันนี้ก็คือหาซื้อได้ทั่วไปอะค่ะ ตามพวกบูธวัตสัน แล้วก็ในห้างที่มีเคาน์เตอร์ของเขาขายอยู่นะคะ พิมพ์เลือกตัวนี้ขึ้นมาในใบโบรชัวร์ของเขาเนี่ยเขาบอกว่ามันจะช่วยเพิ่มคอลลาเจน สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ภายใน เจ็ด วัน พิมก็ใช้มาสักพักนึงแล้วค่ะ ก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าเป็นยังไงบ้าง เขาบอกว่าผลลัพธ์ที่ควรจะได้เนี่ยคือผิวจะกระชับขึ้น นุ่มเนียนมากขึ้นนะคะ แล้วก็ยังช่วยลด ความความสามารถในการมองเห็นริ้วรอยเราเนี่ยลดลงอีก สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือรอยริ้วรอยจะตื้นขึ้นอีก สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะคะ ก็ฟังแล้วฟังจากในนี้ก็รู้สึกว่าวิเศษมากเลยนะคะ ก็คือ ลองนำมาใช้ดูนะคะ จากที่พิมใช้ไปแล้วเนี่ย เบื้องต้นเนี่ยนะคะ เนื้อครีมซึมดีมาก แล้วก็ กลิ่น หอมแบบอ่อนๆนะคะ ต้องให้ดูนิดหนึ่งคือเนื้อครีมเขาจะไม่ได้ข้นมากนะคะ จะมีลักษณะออกเหลวหนึ่งตอนที่เปิดขึ้นมาเนี่ย มันก็มีบางส่วนที่แบบว่า เทแบบว่าเทตัวอย่างเงี้ยค่ะ มีเอียงๆปุ๊บก็จะเทตัวลงมาติดกับนี้ เนื้อครีมเป็นสีขาวนะคะ ขาวนุ่ม พอทาแล้วเนี่ยก็คือติด ซึมลงไปแบบดีมากเลยค่ะ แล้วก็ไม่มีความเหนียวเหนอะหนะนะคะ ก็เท่าที่ใช้มาเนี่ยก็รู้สึกว่าทับช่วยให้ผิว ชุ่มชื่นได้จริงๆ แล้วก็ไม่ได้แพ้ไม่ได้ไม่ทำให้ผิวเกิดความระคายเคืองใดๆนะคะ ให้ดูอีกครั้งหนึ่ง นะก็เผื่อว่าใครที่กำลังมีความกังวลใจเรื่องริ้วรอย ความไม่เรียบเนียนของผิวหน้าหรือว่าขาดความกระชับนะคะก็อาจจะลองไปเอาตัวนี้มาใช้ดู ถ้าเกิดว่าหลังจากลองใช้แล้วแล้วคิดยังไงเนี่ยก็มาทิ้งคอมเมนต์ไว้ที่ข้างล่างได้นะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามชมค่ะ เราเจอกันในวิดีโอหน้าค่ะ